ค่ะกระถินลืมถิ่นนะคะ เราจะฟ้อนด้วยกัน4ทิศค่ะ แต่วันนี้จะสาธิตให้ดูคือ2ทิศคือข้างหน้ากับข้างหลังนะคะ ทิศข้างหน้าค่ะเราจะเป็นชุดนะคะมี4ชุดค่ะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ชุดที่2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ชุดที่3 1 2 3 4 5 6 7 8 ชุดที่4กับหลังหันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ จบค่ะ ทีนี้เราจะทำด้านหลังให้ดูนะคะ ข้างหลังพร้อมค่ะ ชุดที่1ค่ะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ชุดที่2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ชุดที่3 1 2 3 4 5 6 7 8 ชุดที่4ค่ะ 1 2 3 4 5 6 หมุนขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ จบแล้วค่ะ